อืม สวัสดีครับ วันนี้มา ให้ดูเรื่องชุดข้างนิดนึง เผื่อใครๆเผื่อใครคนอื่นยังไม่รู้อะนะอะไรอย่างเงี้ยอือฮะ อ่ะเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเครื่องข้อใหญ่เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะอูมฝาตรงเนี้ย ลองไปดูที่ตัวเองกันดูเครื่องข้อใหญ่ อูมนะครับ แล้วน็อตเนี่ยจะเป็นเบอร์สิบเจ็ด อ่า ถ้าเป็นเบอร์สิบสี่จะเป็นเครื่องข้อเล็ก อ่านี่ส่วนนี้คือเครื่องนี่คือข้อนะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูเรื่อง torque torque หลังผม torque หลัง torque เล็ก torque ใหญ่ครับ จะได้ซื้อสายพานถูก torque เล็กเนี่ย เอาง่ายๆเลยมือมันแหย่ได้ นี่ นี่เอามือแหย่เข้าไปเลย ถ้าแหย่ได้คือเล็ก เนี่ยแหย่ชนข้างในได้คือเล็ก แต่ถ้าเกิด แหย่เข้าไปแล้วชนตรงนี้ใส่เข้าไปไม่ได้นั่นคือ torque ใหญ่ เอาเป็นว่าถ้านิ้วแหย่นิ้วพวกเองแหย่เข้าได้เนี่ยมันคือ torque ใหญ่ไอ้ torque เล็กแล้วกัน อ่า ส่วนคันนี้สายพานผิดรุ่น อ่า สายพานผิดรุ่นผิด เอ้ยสายพานผิดเบอร์ ผิดยังไงอะช่างเนี่ย ผมใส่เสมอหลังเลยโอ้โห torque ขึ้นเต็มสวยมากเลยแรง ดูข้างหน้านะครับ ข้างหน้าอ่ะเดี๋ยวถอดให้ดู ข้างหน้ามันขึ้นไม่สุดเห็นป่ะ เนี่ยโอ้ยสายพานผมโอ้โห ออกจะดีขึ้นเต็มมาบอกผมไม่สุดได้ยังไง ดูเดดูรอยเด อ่ารอยจะอยู่ที่ตรงนี้ เห็นไหมขึ้นอยู่แค่นี้ขาวๆเนี่ย สายพานเนี่ยมันหนากว่ามันเราก็พยายามไขบี้มัน คือมันแข็งด้วยครับ ไม่มันไม่ใช่อ่ะ เนี่ย ไอเบอร์อย่างเงี้ยเลิกซื้อได้เลย บอกไปหลายหลายเพจแล้วไอ้หลายนั่นแล้ว มันไม่ใช่ของรถป๊อปครับ อันเนี้ยมันเป็นเบอร์เทียบใกล้เคียงเนี่ย ข้างๆขอบขอบเนี่ยมันจะ มันจะบานๆหมดอะว่างั้นเถอะเนี่ย ชามเนี่ย ก็จะกินอยู่อย่างเงี้ย ดูรอยเอาดิ สายพานมันแข็งอะนะ แล้วมันก็กินไม่สม่ำเสมอไม่อะไร เป็นคลื่นหมดครับ เสียหมด อือฮึอันนี้เดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าเหมือนกันว่า จะเปลี่ยนไหมพี่ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เจ้าเก่ายอดฮิต นึกอะไรไม่ออก นูโวมีโอไว้ก่อนครับเม็ดเนี่ยครับ เม็ดก็จะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างเงี้ย ถ้าเม็ดมันน่ะ ถ้าจะหาซื้อเม็ดกันเองอะครับ ซื้อเม็ดไอคอนครับเพื่อนๆ มันเต็มแข็ง แล้วพอ มันใส่ลูกเล็กเม็ดเล็กกว่ามันเป็นยังไงอะรถกูกูจะขี่ ก็เป็นอย่างนี้ไงครับ เห็นไหมเนี่ย ตรงเหลี่ยมอย่างเงี้ย เนี่ยมันกินกันเป็นแบบ กินกันเป็น เป็นร่องไปเลย เพราะว่าเม็ดมันเล็กอะมันสึกกว่า มันกินอลูมิเนียมเป็น เป็นเนื้อไปเลยแหว่ง นานๆเข้าก็ดัง ก็ดังก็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 อะไรก็ว่าไปเนี่ยครับ จะเปลี่ยนชามไหมไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่ลูกค้า แต่ตามสภาพแล้วก็เน่าไม่รอดครับ ประมาณนั้น สีข้างข้อมีรั่วไหมก็มีนิดหน่อยครับ เริ่มมีซึมๆ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าไป ก็คันนี้คือมาเรื่องเฟืองท้ายครับ นี่ครับ หมุนร้อยดู นี่ ทำไมดังจังเลยอ่ะ ทำเครื่องให้นี่ไปทำไมมันดังจังอะไรอย่างเงี้ยเครื่องอยู่ตรงนี้ครับอันนี้เฟืองท้ายครับคนละส่วนกันครับ เนี่ยครับถอดสายพานออกไปแล้วครับตัวที่ดังคือเฟืองท้ายลูกปืนแตก ก็เปลี่ยนลูกปืนเฟืองท้ายครับเท่านี้แหละเอาไว้ดูกันแล้วกันนะทอเล็กทอใหญ่ใครอยากได้แบบไหน เบอร์ตรงรุ่นไม่ตรงรุ่นก็ ศึกษากันดูครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปละกันผมก็ได้ยอดได้ยอดดูเอ่อได้ได้เงินจากการดูยอดวิวด้วยอะไรเงี้ยครับก็ลองดู ก็คันนี้ก็เท่านี้แหละครับให้ดูเรื่องแค่ชุดข้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนอื่นๆเดี๋ยวก็ผมก็แจ้งลูกค้าไป โอเคขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ